สวัสดีตอนเช้าค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้สาวดอยสิพามาเบิ่งผักที่สาวดอยปลูก <laughs> ภูมิใจขนาดค่ะ <laughs> เฮ็ดได้ส่ำนี้ แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะกำลังขึ้นนะคะ โอ้ยมันถอนหญ้ากันเลย ผักหอมนะคะผักชี หญ้าคือหลาย กำลังขึ้นสับอ่ะ หอมเมาะแม่ๆ อยู่บ้านเฮาเนาะค่ะอยู่แบบพอเพียง มีหลายอยู่เด้อค่ะ อันนี้คืออีกแปลงหนึ่ง <laughs> ความสุขเฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะค่ะแค่นี้ก็ดีใจแล้วผัก อันนี้คือผักคุณตูนะคะ <laughs> ผักคุณตูผักแพรวนะคะ คะน้า ต้นหอม โอ้ย ดอกแคก็จนอันนี้แหละค่ะ ดอกแคนี่ต้นดอกแคเนาะค่ะ ต้นดอกแค ความสุขเนาะค่ะ บ่ได้อิหยังมากมาย แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว โอ้ยเบิ่ง ผักสาระแหน่สาวดอย เห็นบ่คะว่าแดดส่องตา สาระแหน่หรือผักเสริมนี่ งามบ่ บ้านสาวดอยเอิ้นผักเสริมเด้อนี่ <laughs> แต่หม้องอื่นบ่รู้ค่ะว่าเพิ่นเอิ้นอิหยัง เห็นบ่คะ แสงที่ เนาะ กิน กับมะเขือป่นซุปมะเขือ ภูมิใจว่านอันเฮ็ดไปทั่วเด้อค่ะว่านไปทั่วหมด <laughs> เจออีหยังที่แบบมันว่างๆเนาะค่ะ เอาใส่เลยค่ะนี่ก็ขึ้นแล้วค่ะติดแล้วค่ะ มีความสุขค่ะเนาะค่ะเช้าๆมา ก็มาฮดผักเนาะค่ะ ตื่นเช้ามาเนาะค่ะ พากันมาฮดผัก จักสิถ่ายยังไงเบิ่ง <laughs> หมดแนวแล้ว ดอกแคก็อยู่สูงพู้น จักสิถ่ายอิหยังถ่ายบรรยากาศนี่ล่ะค่ะให้เบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งเรือนน้อยสาวดอยอยู่ริมสระ ถ่ายได้จ้ะ ลมหนาวลม นะคะนี่ ลมเริ่มมาแล้ว <laughs> นี่อันเถียงนาน้อยเด้อค่ะพอได้นั่งเล่นบ่ได้เลิศหรูดอกค่ะ <laughs> พอแต่ว่าให้เราได้นั่งเล่น ได้พอได้กินได้นั่งเล่นบรรยากาศนะคะเนี่ย <laughs> ชมบรรยากาศ มีแสงแดดแล้วค่ะ แต่ลมหนาว มีแสงแดดรำไร เอ้ยอยู่กับธรรมชาติมีความสุขขนาดเลย จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามสาวดอยนาแกนำแหน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮาเนาะค่ะฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนำเนาะค่ะ แล้วก็ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยค่ะ ไปแล้วมื้อนี้จักสิเฮ็ดหยัง <laughs> มาถ่ายอันนี้ให้เบิ่ง <laughs> ตื่นเช้ามากะเนาะ อยู่กับธรรมชาติที่สวยงาม ค่อยพ้อกันใหม่เด้อค่ะ อีกจักหน่อยมะม่วงเราก็สิออกแล้วเนาะค่ะ ขอบพระคุณนะคะ แล้วค่อยพ้อกันนะคะ สวัสดีค่ะ